ครับ สวัสดีครับ เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปนี้ที่ผมได้เกริ่นไว้ก็คือเป็นการสร้าง landscape ของป้อมยาม ว่าป้อมยามเนี่ยตั้งอยู่บริเวณไหน สภาพแวดล้อมคร่าวๆเป็นอย่างไร ถนนไม้กั้นต่างๆนะครับ เป็นอย่างไร ทีนี้ <coughs> เรามาจำลอง หน้าป้อมยามมันจะมีอะไรครับ เสา ไม้กั้นใช่ไหม ใส่พื้นก่อนดีกว่านะครับ ผมลากมาเลย ใส่พื้น โอ้เดี๋ยว นี่ ถนนแล้วกัน ประมาณ6 นิ้ว
Infinite power.
นี่ถนนของผม เป็นเส้นทึบเนาะเส้นทึบสี เหลือง ละกัน วันนี้ผมสร้างฐาน
Infinite power.
เปอร์มิเตอร์สัก 20 30 40 สัก 40 เซนนะครับ 50 เซน รัศมีก็ 25 เซน สูงเท่าไหร่ดี ขออนุญาตครับ ผมเอาเป็นเสาสี่เหลี่ยมดีกว่า 0.5 0.5 น้อยไป 0. อันนี้ก็ 80 เซนนะ โอเค นี่เราก็
Infinite power.
ไม้กั้นขนาด เท่าไหร่ดี 4 นิ้วนะ เป็นท่อ 4 นิ้วแล้วกัน ท่อ 4 นิ้ว 10 เซน รัศมี 0.05 นะ ว้าวเล็กไป เล็กไปนะ 20 เซนล้าน 0.1 โอเค ย้ายก่อน นี่ไม้กั้นขนาดนี้เลย ผมไม่รู้เท่าไหร่นะผมจำลองมาก่อน คร่าวๆ ใส่ขาวแดงไหม เม็ดหนึ่งนี่ ให้กดกลับก่อน 6 เมตร นี่ออกมาสัก 1 เมตร ขาวแดงเนี่ย 1 เมตร ขาวสลับแดงครับ เราก๊อปอยู่วงมาเลย ปุ๊บ นี่ได้คร่าวๆแล้วครับ ใส่เลย จัดไป สีแดง สีแดง ส้มๆแล้วกัน โอ้ย นี่พอจะได้อยู่นะครับ คร่าวๆ ผมว่าใส่สีขาวดีกว่า ดูสะดุดตาดีสีขาว นี่เราก็จะได้ไม้กั้นแล้วก็ หรือว่านี่มันน้อยไป ดูดสีก็ได้นะครับ นี่ตัวนี้จะเป็นการดูดสี สีขาวแล้วก็โอเค เราได้ถนนกับ ไม้กั้นแล้วนะครับ ไม้กั้น ใส่ต้นไม้ไหม สักต้นหนึ่งนะ material แล้วก็ไปเลือก landscape ตัวนี้ โอ้ไม่ใช่ component โอ้ย แล้วเราก็ใส่คีย์ที่ข้างบนไว้ว่าเราจะหาอะไรนะครับ TREE 3 ดูที่มีไหม ว้าว มีนะครับ พวกนี้มันจะมีอยู่ระดับหนึ่ง แต่ถ้าไหนมันลงลึกหรือว่ายากๆอ่ะ มันก็ไม่มี เราก็ ถ้าเราต้องการอะไรเราก็ ทีไปก่อน แล้วก็เซิร์ชหา ดูซิว่ามันมีไหม ถ้าไม่มีเราก็ไปโหลดที่ 3D Warehouse นะครับ ถ้าดูติดตามคลิปผมก็จะเห็นอยู่ว่า 3D Warehouse เราไปเอา วัตถุหรือว่า โมเดลต่างๆเนี่ยมาได้อย่างไร แต่ถ้าบางคนเป็น ตั้งค่า ใน SketchUp แล้วอ่ะ 3D Warehouse เนี่ยก็สามารถดึงได้จากตัวโปรแกรมเลยนะครับ จะดึงจากตรงนี้เนี่ย Windows แล้วก็ 3D Warehouse ส่วนตัวของผมเนี่ยผมไม่ได้ตั้งค่าไว้ ผมก็เลยไปดึงมาจากเน็ตสะดวกกว่าจากใน Google มันสะดวกกว่า ทีนี้ถ้าจะใส่รถ เราก็ใส่ไปอะไรเงี้ยใส่ได้ ผมใส่ต้นไม้ก่อนเนาะ ปลูกต้นไม้ต้นเล็กๆเลย ว้าวต้นไม้ มีต้นเล็ก เอาเป็นพุ่มไว้ ต้นไม้เนี่ยจะหนักอยู่นะครับ มันทำให้ไฟล์เราหน่วง ถ้าจะให้ดีผมอยากให้ใส่ต้นไม้เป็น 2D ว่าถ้า 3D มันจะหนัก P นี่เอากดกลับ ขออนุญาตเลือกต้นไม้แป๊บหนึ่งนะครับ ผมแอร์นี่ 2D 4 ป่ะ นี่ไม่มี ต้องไปโหลดเอา แอร์นี่ โอ้ ไม่โอเคเลย ลบออกไป เอาต้นนี้ก็ได้เล็กๆเป็นพุ่มแล้วกัน โอ้ต้นนี้ก็หนักอยู่นะครับเนี่ย หมุนหมุน เนี่ยเห็นไหมครับว่าผมเอาลงมาเนี่ย นี่ขนาดแค่ป้อมยามเล็กๆนะครับแล้วต้นไม้ต้นนี้มาลง หน่วงกันเลยทีเดียว คอมผมนี่ก็แรม 16 นะครับ ก็ยังหน่วงอ่ะ มันหน่วงมากๆเลย Shadow ตัวนี้เป็นการลบเงา อุปกรณ์ตัวนี้ลบเงา ผมไม่เอาเงา จะได้ไม่หน่วง ไม่หน่วงมาก นี่เลื่อนเข้าไปหน่อย เกะกะไงคนเปิดไม่เกะกะนะ ตัวนี้สเกลนะครับ ย่อยืดขยาย โอเคเรากดมา อืดมากๆเลยครับ เดี๋ยวหัวอีกข้างหนึ่ง <laughs> กันประตูแน่เลยเอาฝั่งนี้ <laughs> เขาเดินเข้าไม่ได้ ขยับออกไปอีก อ๋อ เขาไม่อีก หมุน โอ้ ผมได้ต้นไม้แล้ว นี่ต้นไม้ โอเคนะครับ ต้นนี้น่าจะ เบา อ๋อ เพราะเป็นทรงดี นี่ โอเค ผมเอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับ ง่ายดี เนาะ ให้ดู เป็นแนวทางก่อน ถ้าท่านใดจะแต่งเติมอะไรมากกว่านี้ ก็สามารถใส่กันเองได้เลยนะครับ ตัวนี้เราจัดแล้วเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็ render เลยไหม render นะ ขอคนเข้าไปข้างในก่อน อันนี้ลบได้เลยนะครับ ถ้าเราเปิดปิดแล้วไม่เป็นไร มัน ทำให้เรางง ผมขอลบเลยแล้วกัน ลบ คน เอาคนย้ายคน นี่คนไปยืนแล้วนะครับ <laughs>
Still and silent,
โอเค ป้อมยามเรา กว้างขวางมาก 4x4 อำนวยความสะดวกให้ รปภ.เราเต็มที่นะครับ อันนี้ยืนชิดไป โอเค ทีนี้ จัดฉากกันดีกว่า ผมเอามุมนี้นะ การทำซีน หมายถึงทำฉากนะครับ เพื่อ render มุมต่างๆเนี่ยเราควรล็อก เราควรล็อกมุมไปที่เครื่องมือตัวนี้ ซีนเห็นไหมซีนครับ ถ้าเราต้องการมุมนี้มุมนี้นะครับ ให้เรากดบวก เดี๋ยวผมหามุมผมก่อนนะครับ ป้อมยามสวยๆไม่สวยเลยผมใส่น้อยไป เดี๋ยวเราผมล็อกซีนก่อนแล้วกัน นี่ อยู่ตรงนี้ด้านหน้าเนาะ ด้านหน้าเนาะผมล็อกเลย นี่ สร้าง create scene ตัวนี้มาเป็นซีนที่1เอามุมนี้ไปแล้วนะซีนที่2เราก็เลือก เป็นตัวนี้ผมไม่อยากให้เห็นถนน เห็นถนนแค่มุมเดียวพอ มุมนี้ ผมก็กดอีก นี่เป็นซีน2ซีนที่2เข้าไป เลยไหมเข้าไปข้างในเลยมุมคนข้างใน ว่าเราเห็นมากแค่ไหน ว่า โอเค เอามุมนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยมาจัดนะ กดบวกไป3ทีนี้เราจะได้3ซีนเราเห็นซีนนี้เราสามารถกด ซีน1ซีน1เราล็อกไว้ใช่ไหมครับนี่เราสร้างไว้มันก็จะมาที่รูปนี้ ซีน2ซีน3ซีน1ทีนี้เราได้ซีน1เรามาตกแต่งซีน1เรา ใส่ยังไงดี เอาต้นไม้มาใส่ ดีกว่า เราไปเน้น ต้นนี้ผมอยากได้ต้นนี้ โอ้ยสวยสวย ให้ดูสิ ซีหนึ่งก็อยู่มองเข้าจากด้านนี้ใช่ไหมครับด้านหน้าด้านหมายกัน ผมก็ปักไว้นี่เลย โอเค ขออนุญาตแป๊บนึงครับชาร์จแบตก่อน โอเค ได้ต้นไม้นี่ผมอยากได้ต้นไม้แบบนี้ครับ ต้นไม้แบบนี้เราจะไม่หนักเลย ใส่ให้เต็มเลยปั๊บ แบบนี้ เต็มเลยเรามาดูซีหนึ่งครับ นี่จะเห็นว่าต้นไม้เต็มเลยนะครับ จัดซีนนะ อันนี้ไม่เอาบัง ย้ายไป ใช้ฝั่งนี้แทน นี่เป็นทางเข้าสมมติว่าเป็นทางเข้าครับ ต้นไม้นี่ก็หนักอยู่นะครับ เอาอันอื่นมาบ้าง มีบ้าง ให้มันแตกต่างกันไปครับ มาดูซีนหนึ่งกันว่าเราแต่งไปถึงแค่ไหน โอ้โหตัวนี้สวยเลยนะครับเนี่ย ผมแต่งนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ การแต่งซีนสอง ดีขึ้นใช่ไหมครับ มันจะมีช่องว่างซีนสามล่ะ โอ้ซีนสามบังเลย ซีนสามเอาต้นนี้ออกดีกว่า ต้นนี้บัง ซีนสามของเรา ย้ายไปเลย ย้ายไปตรงข้างหลัง แล้วดูซีนสามเลย เดี๋ยวด้านนี้เราใส่เป็นอะไรดี ทางนะ อุ้ยตัวนี้ เราลืมก๊อปนะครับเอ้ยเราขออภัยเราลืม กรุ๊ป ทำให้มัน กรุ๊ปดิ แล้วก็ยืด เรายืดไปนู่นเลย เส้นทางของเรา ยืดไปอีก นู่น เป็นทางเข้าโรงงาน ยาวเหยียด ตัวนี้กรุ๊ปมา มุฟขออภัยครับมุฟมาปิด ซีน ซีนสามของเรา ปะปลายกันไป อุ้ยแหลกเลยนะครับคอมผม หมุนกันเลยทีเดียวครับ เอาไปอีก มาดูซีน3เราว่าพอไหม โอ้โหถือว่าได้อยู่นะครับแต่ผมขอเพิ่มต้นนี้ก่อน ซีน3ป่าดงดิบเลยนะครับเนี่ย ซีน2อ๋อได้อยู่นะครับ render ป้อมยามไปนี่เลย โอเคผมขอ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ปิดไป แล้วก็กด save นะ กด save นะครับกด save แต่ผมกด save กันเนาะ โอเคอันนี้ก็เป็นการจัด landscape ของป้อมยามของเรานะครับ เดี๋ยว ผมจะมา render ในคลิปหน้านะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับเครื่องผม lag แล้วเดี๋ยว พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ